สวัสดีครับท่านผู้ปกครองครับ วันนี้ทางโรงเรียนกวดวิชาโอภาสนะครับ โดยผมอาจารย์โอ๊คนะครับ ก็จะมีเปิดติวหลักสูตรเพิ่มขึ้นมาอีกหลักหนึ่งหลักสูตรนะครับ ก็คือติวกวดวิชาเข้าโรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับ ซึ่งโรงเรียนนายสิบทหารบกนี้ก็จะอยู่ที่ค่ายธนรักษ์อำเภอปรานบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ โรงเรียนนายสิบนี่ก็จะมีการเรียนนายสิบเนี่ยจะเป็นใช้เวลา 1 ปีเต็มนะครับ โดย 6 เดือน ก็จะไปฝึกที่ค่ายธนรักษ์และส่วนอีก 6 เดือนก็จะไปฝึกแยกออกไปตามสายวิทยาการอีก 6 เดือนนะครับ ทีนี้การติวเข้าโรงเรียนนายสิบนะฮะก็จะมีคุณสมบัติผู้ที่ต้องติวนะฮะหนึ่งก็คือ จบวุฒิม.6 หรือเทียบเท่านะหรือปวชก็ได้นะครับ แล้วมีอายุต้องไม่เกิน 22 ปีนะครับ ส่วนวิชาที่จะติวเนี่ยนะ ก็จะมีคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษนะฮะที่ต้องใช้นะครับ แล้วก็จะมีภาษาไทย แล้วก็มีวิทยาศาสตร์ นะครับ 4 วิชานะครับ ซึ่งการเปิดติวเข้าใน10เนี่ยรุ่นหนึ่งเรารับแค่ 12 คน นะครับ ของใน10ทหารบกเนี่ยนะจะรับแค่ 12 คนนะครับ ถ้า น้องๆคนไหนหรือท่านผู้ปกครอง ท่านใดก็ตามเนี่ยนะฮะสนใจนะฮะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ผมอาจารย์โอ๊ค 0819873348 นะครับ โรงเรียนของเราจะตั้งอยู่ปากซอยเพชรเกษม 81 หรือปากซอยถนนมารเจริญนะครับ เข้ามาไม่ถึง 10 เมตร โรงเรียนของเราอยู่ซ้ายมือก็จะเจอโรงเรียนเลยนะฮะ โรงเรียนกวดวิชาโอภาสนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ